วันนี้เรามาเรียนต่อ episode 20 กันนะครับ episode 20 Middle Middle แปลว่า กลาง กลาง เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ He called me in the middle of the night. He called me in the middle of the night. เขาโทรหาฉันตอนกลางดึก เขาโทรหาฉันตอนกลางดึก ภาษาไทยใหญ่ มันใจห้องโฟนมาตอนเที่ยงคืน มันใจห้องโฟนมาตอนเที่ยงคืน ภาษาพม่า ညနေတကောင်မှာသူကကျွန်တော်ကိုဖုန်းခေါ်တယ်ညနေတကောင်မှာသူကကျွန်တော်ကိုဖုန်းခေါ်တယ် The middle of the night แปลว่า กลางดึก กลางดึก ภาษาไทยใหญ่ เที่ยงคืน เที่ยงคืน ภาษาพม่า ညတကောင် ညတကောင် ตัวอย่างที่สอง He's standing in the middle of the road. He's standing in the middle of the road. เขายืนอยู่ตรงกลางถนน เขายืนอยู่ตรงกลางถนน ภาษาไทยใหญ่ มันใจซุกอยู่กลางตั้ง มันใจซุกอยู่กลางตั้ง ภาษาพม่า သူကလမ်းလယ်မှာရပ်နေတယ်သူကလမ်းလယ်မှာရပ်နေတယ် In the middle of the road แปลว่า กลางถนน กลางถนน ภาษาไทยใหญ่ กลางตั้ง กลางตั้ง ภาษาพม่า လမ်းလယ်မှာ လမ်းလယ်မှာ ตัวอย่างที่สาม Can we meet in the middle? Can we meet in the middle? แปลว่า เราพบกันครึ่งทางได้ไหม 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 ภาษาไทยใหญ่ เฮาพบกันในเกกลางสองไลเฮาพบกันในเกกลางสองไลภาษาพม่าကျွန်တော်တို့အလယ်မှာဆုံနိုင်မလားကျွန်တော်တို့အလယ်မှာဆုံနိုင်မလား Meet in the middle แปลว่า พบกันครึ่งทาง พบกันครึ่งทาง ภาษาไทยใหญ่ พบกันในเกกลาง พบกันในเกกลาง ภาษาพม่า แลมาทรง แลมาทรง Middle age แปลว่า วัยกลางคน ภาษาไทยใหญ่แสนโกนหาดแสนโกนหาด ภาษาพม่า လူလတ်ပိုင်း။